สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เรียนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กบค่ะ
แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากบาริจา ก แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาดูมาตราตัวสะกดกัน ส่วนจะเป็นมาตราอะไรนั้น น้องๆลองทายจากปริศนาคำทายต่อไปนี้ดูนะคะ อะไรเอ่ย เกิดมามีหาง ไม่มีขา พอโตขึ้นมา มีขา ไม่มีหาง คำตอบก็คือ กบค่ะ และมาตราที่จะพาน้องๆมารู้จักในวันนี้ก็คือ มาตราแม่กบ นั่นเองค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ มาตราแม่กบเป็นอย่างไร ถ้าอย่างนั้นก็ตามมาเลยค่ะ มาตราแม่กบ หมายถึงคำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาเป็นตัวสะกด เรามาดูตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กบกันนะคะ เริ่มจากบอใบไม้เป็นตัวสะกด เช่น จอบ ธูป ภาพ กราฟ โลภ หลังจากที่น้องๆได้รู้จักมาตราแม่กบกันแล้ว เรามารู้จักคำศัพท์เพิ่มเติมกันนะคะ เริ่มจาก จอบ หมายถึง เครื่องมือสำหรับขุดดิน พรวนดิน หรือถากหญ้า ธูป หมายถึง เครื่องหอม มักใช้จุดบูชาพระคู่กับเทียน ต่อมาคือ ภาพ หมายถึง สิ่งที่ทำขึ้นเป็นรูป โดยการถ่าย หรือวาด กราฟ หมายถึง แผนภูมิแทนค่าของข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบ คำสุดท้ายคือ โลภ หมายถึง ความอยากได้ไม่รู้จักพอ สนุกกันไหมคะน้องๆ อย่าลืมนะคะว่า มาตราตัวสะกดแม่กบ คือมาตราที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกด แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ